สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนครับ วันนี้อยู่กับผมอ๊อฟในช่องอ๊อฟเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนัน หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งน้องผู้ชายคนนี้เคยเลิกพนันได้มาปีกว่า แต่วันนี้น้องหวนกลับไปเล่นพนัน แล้วก็หมดไม่เยอะหรอกครับ ก็แค่140,000เอง หลักๆเลยมันก็มาจากไอ้กำไร 20,000 กว่าบาท ที่น้องเล่นได้จากสล็อตเกมกำนันสาวนะครับ มันมีภาพจำ มันมีแสงสีเสียง ซึ่งเกิดขึ้นในใจของน้องผู้ชายคนนี้นะครับ ตามที่น้องได้เล่าให้ผมฟัง แต่ก่อนที่พวกเราจะไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ ผมอยากจะให้ทุกคนไปฟัง 10 ลักษณะนิสัยของคนที่จะเข้าเล่นการพนันว่ามันเป็นอย่างไร และผมก็เชื่อว่า 10 ข้อนี้มันต้องเกิดกับพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับ 10 ลักษณะนิสัยของคนที่จะเข้าเล่นการพนันวงเล็บหวนนะครับ มีดังต่อไปนี้คือฟังดีๆนะครับ ข้อที่ 1 มีเงินเหลือในบัญชีมากกว่า 500 บาทขึ้นไป สมมตินะครับทุกคน พอมีเงินติดบัญชี ก็เริ่มคิดว่า ถ้าเอาไปปั่นสักหน่อย อาจจะได้เพิ่ม นี่คือจุดเริ่มต้นที่อันตรายที่สุดนะครับทุกคน ส่วนข้อที่ 2 มีเวลาว่างมากเกินไป เวลาไม่มีอะไรทำ สมองมันจะหาทางระบายนะครับ จนสุดท้ายก็วนกลับไปสู่เว็บพนันนะครับ ส่วนข้อที่ 3 เห็นคนอื่นเล่นได้ แล้วก็อยากได้เหมือนเขานะครับ คิดว่าคนอื่นยังได้เลย แล้วเราทำไมจะไม่ได้ ทั้งที่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นหรือเพื่อนๆของพวกเรา อาจจะเสียหนักกว่าที่เราเห็นอยู่ในตอนนั้นนะครับทุกคน ส่วนข้อที่ 4 อยากได้ของบางอย่าง แต่ไม่อยากใช้เงินตัวเองซื้อ เลยคิดว่าถ้าเล่นแล้วได้ ก็เอาเงินตรงนั้นมาซื้อ จะได้ไม่ต้องไปแตะเงินเก็บของตัวเองนะครับ ส่วนข้อที่ 5 ยังจำได้ว่าครั้งหนึ่ง เคยได้กำไรจากการพนัน ภาพแห่งความสำเร็จครั้งเก่า มันจะหลอกให้กลับไปลองอีกนะครับทุกคน ทั้งที่ตอนจบมันก็ต้องหมดตัวหรือขาดทุนทุกครั้งนะครับ ส่วนข้อที่ 6 มีหนี้อยู่ แล้วอยากหาทางลัดใช้หนี้ให้เร็วนะครับ แทนที่จะทำงานเพิ่ม กลับเลือกเล่นพนัน หวังจะได้เงินไวสุดท้ายหนี้กลับเพิ่มขึ้นนะครับทุกคน ส่วนข้อที่ 7 ไปเจอคลิปหรือสูตรแปลกๆเกี่ยวกับการพนัน ฟังไปฟังมา เกิดความเชื่อว่าครั้งนี้อาจแตกต่างจากเดิม แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับทุกคน ส่วนข้อที่ 8 มีปัญหากับครอบครัวหรือคนรัก พอเครียดก็อยากหนีปัญหานะครับ เลยเข้าเว็บพนันประชดชีวิต ทั้งที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งแย่นะครับ ส่วนข้อที่ 9 ดื่มสุราหรือของมึนเมา แล้วก็ขาดสตินะครับ พอเมาเมื่อไหร่ สมองจะไม่คิดหน้าและก็คิดหลังนะครับทุกคน กดเล่นแบบไม่ยั้ง ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ก็คือเพื่อนชวน หรือแนะนำให้ลองนะครับ หรือแนะนำให้เล่นคำว่าแค่ลองดู นั่นแหละคือประโยคที่ทำให้คนหลายหมื่นชีวิต ต้องหมดตัวนะครับทุกคน จบลงแล้วครับ 10 ข้อ มีใครเป็นเหมือนที่ผมพูดบ้างครับ ถ้าใครเป็นเหมือนที่ผมพูด ก็พิมพ์มาในช่องนะครับ บอกว่าเหมือนผมเลย ผมเป็นข้อที่ 1 ผมเป็นข้อที่ 3 หรือหนูเป็นข้อที่ 5 อะไรประมาณนั้นนะครับและต่อจากนี้ไป ผมจะขอนำทุกคนไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ต่อเลยนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟสวัสดี FC ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องการเสียพนันภายใน1วันของตัวผม อยากจะมาเล่าหรือมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังครับ ผมชื่อนันอายุ 29 ปีทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชลบุรีครับ เงินเดือนรวม OT แล้วก็รับอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ผมมีแฟนและก็มีลูก1คน ในครั้งก่อนเมื่อ 1 ปีที่แล้ว วงเล็บก็คือปี 2567 นะครับ ผมเคยติดพนันสล็อตครับ วงเล็บเกมกำนันสาวนะครับ เล่นจนหมดทองไป 1 บาท และเงินเก็บอีกแสนกว่าบาท และก็เป็นหนี้อาอีก 20,000 และก็นอกระบบร้อยละ 10 อีก 30,000 กว่าบาท ตอนนั้นผมหดหู่ใจมาก ทำให้แฟนร้องไห้ และครอบครัวต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจ เงินเก็บของแฟนบางส่วนก็ต้องเอามาใช้หนี้ให้ผม แถมลูกก็ยังต้องกิน แต่ตัวผมก็ไม่คิดถึงจุดนั้นครับพี่อ๊อฟ และหลังจากนั้นผมก็เลิกเล่นมาตลอด ฟังคลิปของพี่บ้าง ไปเล่นกับเพื่อนบ้าง ไปตกปลาบ้าง พาแฟนไปเที่ยวบ้าง และก็เริ่มมีชีวิตที่ดี ไม่คิดมาก ไม่มีภาพจำหรือภาพหลุนต่างๆ จนเข้าปี 2568 ผมได้โบนัส 4 เดือน รวมเงินเดือนด้วยตกไปแสนกว่าบาท ผมให้แฟนหมื่นกว่าบาท ใช้หนี้อาที่เหลืออีก 8,000 กว่าบาท และก็ให้ทางบ้านอีก 10,000 เหลือเงิน 80,000 กว่าบาท และผมก็ได้ซื้อทอง 1 บาทนะครับ ในตอนนั้นก็ราคา 43,300 บาท และก็เหลือเงินในบัญชีจริงๆ 40,000 กว่าบาท ผมมีความสุขมาก กลับมามีเงินอีกครั้ง อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ และในช่วงนั้นผมก็โอนเงินเข้าออกบ่อยมาก จับจ่ายใช้คล่อง ทำงานสนุกกินอิ่ม นอนหลับทุกคืน และในแต่ละเดือน เวลาเงินเดือนออกมา ผมก็ให้แฟนบางส่วนที่เหลือผมก็เอาไว้ในบัญชี จนเวลาล่วงเลยผ่านมา 9 เดือนก็คือในเดือนกันยายน ผมมีเวลาว่างมาก เห็นเพื่อนๆเขาปั่นสล็อตกัน ก็นึกมีความอยากและก็คิดว่า เอายังไงดีล่ะ จะเล่นแค่ 500 ดีไหม ได้ก็ถอนเสียก็เลิกเลย ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง เห็นคำว่ามั้งไหม และแล้วผมก็ได้ปลดบล็อกเว็บพนันในไลน์นะครับ ที่ผมบล็อกมาปีกว่า ปลุกมันให้ตื่นอีกครั้ง แล้วก็แจ้งรายละเอียดให้แอดมินทราบ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็โอนเงินเข้าไปเลย 500 แล้วก็เข้าไปที่หน้าเกมเก่าของตัวเองนะครับ ก็คือเกมสาวคาวบอย ในระหว่างนั้นผมก็ปั่น bet ละ1ถึง2บาท ได้กินบ้างก็คือคูณ1เต็มที่ก็คูณ2แต่ก็ไม่เคยคูณถึง4หรือคูณ8นะครับ ส่วน scatter ก็มาแค่1ตัว ปั่นไปปั่นมาเงินก็เริ่มหมดครับ และในตอนนั้น ผมก็จำได้ว่า ผมเหลือเงินอยู่280กว่าบาท ผมก็ปั่น bet ละ10บาทไปเลยหมดคือหมดเสียคือเสียอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน ผมคิดแค่นี้จริงๆในจังหวะนั้น ผมก็เริ่มได้กินตัวแพงอย่างเช่นตัวหมวกแตกต่อเนื่อง ได้วายมาเชื่อมด้วยคูณ4และก็คูณยัน8จนกลับมามีกำไรประมาณ400กว่าบาทวงเล็บยอดเต็ม900กว่าบาทครับจากการเติมไป500บาท แต่ผมไม่หยุดครับ ผมเลือกเล่นต่อ ได้แต่คิดว่ามีทุนอยู่แล้ว400กว่าบาท ลองขยับปั่น bet ละ20บาทดูหน่อยเผื่อมันแตกให้ และหลังจากนั้นผมก็บรรเลงเลยครับพี่อ๊อฟปั่นไปได้สักพัก scatter ก็มา2ตัวครับผมลุ้นให้อีกตัวมันเข้าและคำขอนั้น มันก็เป็นจริงครับพี่อ๊อฟมันลงมาอีก1ตัว ผมได้หมุนฟรี10รอบใน bet ที่20บาท และผมก็ลุ้นหนักเลยครับรอบที่1ถึงรอบที่4ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเงียบกริบ แต่รอบที่5ผมได้หมวกนะครับวงเล็บตัวแพง คูณ8ครับจากนั้นเชื่อมด้วย Y แตกต่อเนื่อง ก็คือคูณ16ยอดเงินก็เพิ่มขึ้น จากนั้น มันก็แตกต่อเนื่องอีกและก็คูณ32เงินก็เพิ่มอีก ผมเริ่มใจเต้นแรงครับพี่อ๊อฟและมันก็กินต่อเนื่องอีกก็คูณ64เงินก็เพิ่มอีก ผมดีใจมากเพราะบวกมาเป็นหมื่นแล้วและมันก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับแตกต่อเนื่องอีกคูณ128และจังหวะนั้นเงินผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 22,328 บาท ผมขยี้ตาดู และก็พูดว่าเฮ้ยมันคือเรื่องจริงเหรอเนี่ย และพอรอบที่เหลือมันก็ไม่แจกแล้ว ครบ10รอบผมได้มา 22,328 บาท เติมไป500บาทกำไร 1,828 บาท ผมดีใจมากครับพี่อ๊อฟและก็ได้แจ้งถอนผ่านไปสักพัก ยอดเงินก็เข้าบัญชีครับ ในวันนั้น ผมดูยอดเงินในบัญชีหลายครั้งวงเล็บก็คือดูทั้งวันนะครับ ผมภูมิใจมาก ที่ตัวเองเล่นได้กำไร และหลังจากนั้นมาผมก็เล่นมาเรื่อยๆ แต่รอบหลังๆมันไม่ค่อยแจกแล้วบางวันก็เสียบางวันผมก็ได้วงเล็บ100 200นะครับทุกคน และแล้ววันแห่งความหายนะของผม มันก็มาถึงครับจากนี้ไปพวกเราทุกคนจำเป็นต้องฟังดีๆครับ ก็คือวันอาทิตย์วันที่19ตุลาคม2568วงเล็บเมื่อวานนะครับ ผมเติมเงินเข้าไปเล่นปกติ ปั่นไปปั่นมาหมดครับด้วยความสงสัย ผมก็เติมเงินเข้าไปใหม่หวังจะตามทุน แต่มันก็ได้บ้างเสียบ้าง เล่นไปเล่นมาเงินผมก็หมดอีก ผมเริ่มโมโหแล้วทีนี้ก็ได้เติมไปครั้งละ 5,000 หรือครั้งละ 10,000 ปั่นเบสละ20ถึง50 บาทเลย แต่สิ่งที่ได้คือมีแต่ตัวกินถูกๆมา อย่างเช่นตัว A ตัว J ตัว Q พวกนี้ อย่างที่ผมกินเต็มที่ก็แค่คูณ1หรือคูณ2เท่านั้นวงเล็บตอนที่ตัวเองได้นะครับ เล่นไปหงุดหงิดไป หมดแล้วเติมเติมแล้วหมดผมเริ่มขาดสติ ใจร้อนมากเพราะเริ่มเสียเยอะแล้วพี่อ๊อฟ จนผ่านไปแค่2ชั่วโมง เงินที่เคยมีในบัญชี 92,000 บาทหมดเกลี้ยงครับ ผมเครียดมากครับเมื่ออยากตามทุนต่อ ผมจึงได้เอาทอง1 บาทไปจำครับพี่อ๊อฟ ได้เงินมา 50,000 บาท พอได้เงินมาแล้วผมก็รีบเติมไปเล่น เหมือนเดิมเลยครับพี่อ๊อฟผมปั่นเบ็ดละ100 200 บาท หวังจะให้มันเข้าฟรีวงเล็บ scatter 3ตัวนะครับแต่มันก็มาแค่ตัวเดียวนะครับยิ่งเล่นมันก็ยิ่งเสียครับ ครั้งหลังๆมา หมดเร็วมากครับพี่อ๊อฟ และในที่สุด เงินรอบหลัง 50,000 บาท หมดเกลี้ยงครับ เหลือเงินในกระเป๋าตังค์แค่260 บาทเท่านั้น ผมเครียดจัดเลยวันเดียวโดนไป 142,000 บาท จากสล็อตสาวคาร์บอย ผมได้แต่โทษตัวเอง ไม่น่าหวนเลย อุตส่าห์เลิกมาได้ตั้งปีกว่า ใช่ครับ ข้อนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เป็นคนดีแล้วและที่สำคัญแฟนก็ไม่รู้ด้วย วันนี้ไปทำงานก็ไม่คุยกับใคร เงียบในใจตลอด ไม่มีสติ 2-3 วันก่อนเงิน 90,000 กว่า อยู่ในบัญชี และก็ทองอีก 1 บาท โอ้โห อยู่ครบเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่เหลือแล้ว หมดเกลี้ยงแล้ว คิดแล้วมันเศร้าใจจริงๆครับพี่อ๊อฟ ดูแล้วตัวผมคงต้องทำงาน หรือต้องทรมานและก็เสียใจไปอีกนานครับ กว่าจะยอมรับในเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่ผมก็รู้ทั้งรู้นะครับ ว่าเล่นไปนานๆ มันต้องจบแบบนี้ ก็คือหมดตัวครับทุกคน ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เริ่มต้นเลิกพนันใหม่ สู้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวของน้องนันเห็นไหมครับทุกคน นี่คือสิ่งที่ผมอยากเปรียบเทียบให้กับทุกคนได้เห็น ก็คือ 10 ข้อที่ผมพูดมาในเบื้องต้น น้องนันเนี่ยมีเวลาว่าง และก็มีเงินในบัญชี พูดง่ายๆก็คือองค์ประกอบ 3 อย่าง และตอนนั้นน่ะตัวเองเลิกพนันมาได้ปีกว่าผมอาจจะตีให้ประมาณ 500 กว่าวันแล้วกัน ไม่มีภาพจำ <coughs> ไม่มีภาพลุ้นอะไรต่างๆทั้งนั้น ก็คือเห็นแต่การใช้ชีวิตประจำวัน ไปทำงาน กลับมาบ้านก็นอน คุยกับลูกคุยกับแฟน แค่นี้แหละ แต่พอวันหนึ่งได้หัวนะครับ มันจะมีภาพจำภาพลุ้น แล้วเว็บพนันมันจะมีอัลกอริทึมของมันอยู่ ว่ามันเคยได้กินคนนี้ มันยอมจ่ายแค่หมื่นสองหมื่นเนี่ย แต่ในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลเนี่ย มันเอาแน่ บางคนโดนแบบน้ำซึมบ่อทราย วันละ 3,000 วันละ 4,000 บางคนก็โดนโป้งเดียวจบ เหมือนน้องนัน เห็นไหมครับ น้องนันถ้าพูดไปแล้วก็โดนแบบน้ำซึมบ่อทราย เห็นไหมครับ แล้วไอ้วันที่น้องนันจะโดนหนักจริงๆ ก็คือวันอาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ปั่นไปปั่นมาเนี่ย อย่างได้กินก็ได้แค่ไอ้ตัวอักษร J Q อะไรประมาณนั้น ไอ้หมวกนะมันไม่มาแล้วครับ มันก็ลงแค่ scatter ตัวเดียวเท่านั้น เสียงฟิงฟิงฟิงอยู่แบบนั้นแหละครับ สุดท้ายก็เริ่มหมด เห็นไหมครับอัลกอริทึมของมันกำไรที่น้องนันเล่นได้ 20,000 กว่าบาท น้องนันคิดว่าตัวเองนะสุดยอดแล้ว ใช่ไหมครับ ก็เหมือนพวกเราทุกคน แต่หารู้ไหมนั่นก็คือเงินของเราในครั้งก่อน ที่มันเอามาเจียดให้บางส่วน ทีนี้แหละครับ เงินรอบใหม่ก็คือ 142,000 บาท มันก็คือเงินเก็บของนัน มันก็แดกเรียบนะครับทุกคน เห็นไหมครับ จุดจบของคนหวนพนัน ก็จะเป็นแบบนี้กันทุกคน อย่างที่ผมเคยเปรียบเทียบนะครับทุกคน เงินที่อยู่บนหลังตู้เย็น 1 บาทหรือ 5 บาทหรือ 10 บาทเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนมองมันได้เลย ถ้าคุณหวนพนันเนี่ย เงินที่อยู่ในบัญชีของคุณน่ะเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านเนี่ย มันจะมีค่าน้อยกว่าเงินที่อยู่หลังตู้เย็นอีก เพราะเงินที่อยู่บนหลังตู้เย็นมันไม่ถูกใช้ไปไหน มันวางอยู่แบบนั้น แต่ไอ้เงินที่อยู่ในบัญชีนะครับ มันโอนเข้าโอนออก พวกเราคิดว่าพวกเราไม่เติมไปเล่นพนันอย่างแน่นอน จำเอาไว้นะครับทุกคนพฤติกรรมของคนเรา เวลาเข้าเล่นการพนัน เราก็จะโอนเงินเข้าออกในแต่ละวัน บางคนนะครับ โอน3เวลาเลย เช้ากลางวันเย็น บางคนก็ 2-3 ครั้ง นี่ก็คือทางของมัน วงเล็บได้กำไร ไอตอนเสียเนี่ย คนอ่ะไม่จดจำอยู่แล้ว วงเล็บคนเล่นนะครับ แล้วถ้านานๆไปมีเรื่องอะไรมาสะกิดอย่างที่ผมพูดอ่ะ10ลักษณะนิสัยก็มีโอกาสพลาดได้เลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องระวัง และผมก็เปรียบเทียบให้เห็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ห่างแอปธนาคารไว้ก่อน ถ้าเราไม่มั่นใจกับยอดเงินของเอง ก็โอนให้คนอื่นเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อชะลอเงินตัวเอง เราไม่หมดใน1วันคือ 24 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด และก็น้อยคนนะครับที่จะทำได้ เพราะว่าบางคนหรือใครคนนั้นเนี่ยวันเดียวก็อาจจะหมดเป็นแสนหรือเป็นล้านก็ได้นะครับ อย่างเช่นน้องนันหมด 142,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ ขอทุกคนตั้งใจเลิกพนันวันต่อวันให้ได้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับทุกคน โอเคนะครับ ผมขอจบเรื่องราวของน้องนันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ